เรื่องที่สอง เรื่องที่สอง บางกล่ำ บางกล่ำเป็นอำเภอหนึ่งของสงขลาตัวอำเภออยู่ด้านในห่างจากถนนเอเชียค่อนข้างเยอะ ด้านที่ถนนหลวงตัดผ่านนั้นอุดมไปด้วยความเปลี่ยวและวังเวงมากๆอย่างค่ำคืน เพราะตัดผ่านไปบนถนนเนินเขาที่อุดมด้วยต้นยางและต้นไม้ถ้ามารถยนต์ก็คงไม่ค่อยอินสักเท่าไหร่แต่ลองขับมอเตอร์ไซค์ผ่านช่วงบางกล่ำตอนมืดๆดึกๆดูสักที อาจจะซึ้งใจ พี่จินเล่าว่าวันนั้นที่ลงไปสงขลาแกลงไปกันดึกมากเพราะติดธุระออกจากชะอวดก็สามทุ่มกว่าๆไปกันสองคันสองคนเหมือนปกติหลายๆคนอาจสงสัยว่าทำไมพี่แกไม่นั่งไปด้วยกันให้รู้แล้วรู้รอดเออนั่นดิไปมอไซค์สองคันตลอดเลยพี่จินแกเคยบอกเอาไว้ว่าที่ต้องไปกันสองคันสองคนเพราะเดินทางกลางคืนเรื่องยางรั่วมันปะได้แต่เผื่อฉุกเฉินรถใครเสียก็จะได้ใช้อีกคันหนึ่งลากไปคือแกก็รอบคอบอยู่นะ พี่จินว่าไปถึงสี่แยกคูหาที่อำเภอรัตภูมิก็ปาเข้าไปห้าทุ่มได้ อากาศเย็นสบายดีแกก็จอดกินก๋วยเตี๋ยว ที่สี่แยกคูหาก่อนเอาแรง เพราะเป็นจุดสุดท้ายแล้วก่อนถึงหาดใหญ่ที่มีความเจริญหลังจากนั้นลงไปมันจะมืดและเปลี่ยวมาก แล้วทางหลวงช่วงบางกำนั้นขึ้นชื่อมากเรื่องโจรขับมอเตอร์ไซค์ประกบแล้วถีบรถเอาปืนจี้ชิงทรัพย์เป็นข่าวอยู่บ่อยครั้ง เคยมีรุ่นพี่ชาวพัทลุงคนหนึ่งที่ดิฉันรู้จักเป็นผู้หญิงทะเลาะกับแฟนแฟนไล่ออกจากห้องเลยน้อยใจขับรถมอเตอร์ไซค์จากหาดใหญ่จะกลับบ้านพ่อแม่ที่พัทลุงตอนดึกแล้วไม่รู้พี่แกนึกยังไงคงเพราะน้อยใจมากเลยไม่อยากให้แฟนตามมาเจอง่ายๆก็ไปคนเดียวทั้งที่ดึกแล้ว พอไปถึงทางเปี่ยวช่วงบางกำพี่แกก็โดนโจรสามคนขี่มอเตอร์ไซค์ประกบ เอาปืนจี้ให้จอดพอจอดพวกโจรก็ไม่เอาเงินนะเห็นเป็นผู้หญิงแต่พาเข้าไปป่ายางและลุม ข่มขืนแล้วปล่อยไปนี่คือความน่ากลัวของเส้นนั้น พี่จินกับพี่บ่าวเองแกก็รู้ข่าวข่าวเรื่องพวกโจรที่ชอบออกมาดักปล้นแกก็เตรียมพร้อมเหมือนกันคือเอากุญแจล็อกล้อรถใหญ่ๆมาห้อยแฮนด์รถไว้แกว่าถ้าเจอการประกบอย่างน้อยๆแกจะเหวี่ยงกุญแจใส่หน้าโจรให้เสียหลักแล้วแกก็จะรีบบิดหนีนี่คือวิธีที่แกพอจะทำได้โดยไม่ต้องพกอาวุธให้ผิดกฎหมาย แกว่าตอนนั้นถนนค่อนข้างโล่งมีรถใหญ่วิ่งประปราย และแต่ละคันก็ใช้ความเร็วสูงแกก็ขับไปตามปกติจนมาถึงช่วงหนึ่งเป็นทางตรงและมืดสุดๆทั้งต้นไม้ข้างทางและต้นไม้ ในเกาะกลางถนนก็ต้นสูงใหญ่มากๆมองเผินๆเหมือนกำลังขับรถเข้าไปในอุโมงค์ต้นไม้อากาศเย็นมาก รถก็ไม่มีวิ่งตามหลังมีแต่เสียงรถของสองคนกระหึ่ม พ่อขี่ขี่พี่จินว่าพี่บ่าวที่ขับนำหน้าอยู่ก็จอดรถพี่จินเลยจอดตามก็ถามกันว่าจอดไซละ ใครนอนอยู่บนไหล่ทางนั้น พี่บ่าวแกก็ขี่ชี้กลับไปตรงแถวๆเกาะกลางถนนให้พี่จินมองที่ขับเลยมาสักห้าสิบเมตรพี่จินแกมองไปตามที่พี่บ่าวชี้ก็เห็นจริงๆ เหมือนเป็นกองอะไรสักอย่างยับยุยี่อยู่ตรงต้นไม้โคนต้นไม้ แล้วเหมือนร่างคนกองอยู่ บนถนนตรงไหล่ทางพี่จินแกก็ว่า รถใครชนต้นไม้ ไหมวะไปแลที รถใครชนต้นไม้หรือหรือเปล่าไปดูหน่อยแปลว่า แกสองคนก็ตั้งใจจะพากันย้อนกลับดูเพื่อมีคนประสบอุบัติเหตุจะได้ช่วย พอดีมีรถสิบล้อวิ่งมาไฟสว่างวาบมาแต่ไกลด้วยความเร็วพี่จินกับพี่บ่าวจะคอยให้รถผ่านว่าจะอาศัยไฟสิบล้อมองตรงเงาที่เป็นร่างคนที่เห็นนั่นด้วย แกว่าพอสิบล้อวิ่งสาดไฟมาถึงจุดที่เห็นเป็นเงาร่างคน กับเหมือนซากรถยนต์ติดต้นไม้ปุ๊บแกว่าเงานั้นก็หายไปเฉยๆเลยพอแสงไฟกระทบ พอรถวิ่งเลยไปแกก็หันไปมองอีกเงาที่เป็นร่างคนก็ไม่มีแล้วเงาที่เหมือนซากรถอัดก๊อปปี้ต้นไม้ก็ไม่อยู่เอา หายไปแบบงงๆแกก็พากันตกใจร้องเฮ้ย จะว่าแกสองคนตาฝาดก็ไม่น่าจะตาฝาดพร้อมๆกันแบบนี้ แกก็ว่าเอาแล้วเอากูแล้ว พี่จินพี่บ่าวขึ้นรถได้ก็รีบบิดหนีจากตรงนั้นเลย แกว่าแกเอาไปเล่าให้คนที่โรงงานฟังเรื่องนี้ก็มีคนหนึ่งเป็นคนบางกล่ำ พอรู้ก็มาบอกพี่จินว่าไม่รู้เหรอทางตรงนั้นรถชนบ่อยจะตาย มันมืดมันเปลี่ยวแนวทางตรง คนขับรถชอบใส่เต็มหมายถึงใส่เต็มเหมือนเหยียบมิดอ่ะ คนเคยเจอแล้วรอดมาเล่าก็มาว่า เหยียบมาเต็มที่ดีๆเหมือนมีคนวิ่งตัดหน้า จนตกใจผวาดีไม่เสียหลักแกว่าลายล่าสุดที่ตายก็ไม่รู้ขับยังไงกระบะชนอัดต้นไม้จนโครงรถบิดงอแทบจะพันกับต้นไม้ได้รอบไส้ทะลักออกมาพยุงทั้งยวงเป็นออกจากพุงทั้งยวง แล้วร่างคนตายก็กระเด็นออกมานอนกองอยู่อีกฝั่งถนนพี่จินว่าไม่รู้ที่แกเจอนั่นนอนหลอกอยู่นั่นหรือเปล่าจะใช่ลายนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน หลอนขึ้นเรื่อยๆนะ เรื่องที่สาม เด็กบน หลังคารถ เด็กบนหลังคารถ จะกล้าขับรถตอนกลางคืนไหมเนี่ย พี่จินเล่าอีกเหตุการณ์แต่เป็นช่วงขาขึ้นจากหาดใหญ่มาชะอวด ในวันนั้นเย็นวันศุกร์ กว่าจะได้ออกจากหาดใหญ่ก็ย่ำค่ำ พอขับเลยโรงงานเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆที่บางกลำมันก็มืดค่ำพอดี รถเยอะนะ แกสองคนก็ขับเกาะกลุ่มตามหลังสิบล้อไปเรื่อยๆพอขับขับแกว่า มีรถยนต์กระบะ ไมตี้เอ็ก เก่าๆคันหนึ่ง โผล่ขับแซงหน้าไป พี่จินแกก็ตกใจเพราะแสงไฟจากมอเตอร์ไซค์ส่องตามหลังไปแกเห็น มีเด็กตัวเล็กๆสองคน นั่งอยู่บนหลังคารถ แกชะลอพี่บ่าว ก็ขึ้นมาเทียบเพราะเป็นอันรู้กันว่าถ้ามีการชะลอแปลว่ามีอะไรจะคุยพอขับมาเทียบพี่จินแกก็ถามบ่าว เห็นไอ้ไหลบนหลังคารถคันแรกเดียวไหม แปลว่าบ่าวเห็นอะไรบนหลังคารถไหมเมื่อกี้ไหม เด็กสองคนนั่งอยู่เออบ้าไหมวะปล่อยลูกปล่อยหลานนั่งพลือพันนั่น แปลว่าบ้าหรือเปล่าปล่อยลูกหลานมานั่งแบบนั้นได้ไง บิดตามไปเตือนว่าบิดตามไปเตือนวานี้ไม่ใช่ไซ กว่าเด็กอีล่วงรถตาย แปลว่าบิดตามไปเตือนดีกว่าไม่ใช่อะไรกลัวเด็กล่วงรถตาย พี่จินกับพี่บ่าวเลยพยายามบิดตามรถคันนั้นไป จะไปบอกให้เอาเด็กลงจากหลังคา แต่แกว่ายิ่งบิดไปก็ตามไม่ทัน เพราะรถคันนั้นพอเห็นแกสองคันเร่งตามก็ยิ่งเร่งหนีเหมือนจะกลัว เพราะรถช่วงนั้นมันเปลี่ยวพอเข้าไปใกล้ก็ยังเห็นว่า เด็กสองคนนั้นยังนั่งอยู่บนหลังคารถ แถมหันมาส่งยิ้มให้พี่จินอีกทั้งคู่ใส่ชุดฟูฟูแกว่าตอนนั้นก็ตังหงิดตังหงิดละ รถเร่งความเร็วสูงมากแต่เด็กยังนั่งชิวกัน อีกอย่างแกบีบแต่จะให้รถจอดแต่ความกลัวไงรถก็เร่งความเร็วหนี หายลับไปเลย พอพี่จินกับพี่บ่าวไปถึงจุดสี่แยกคูหาที่อำเภอรัตภูมิ แกก็พากันแวะปั๊มปตท.จะเข้าห้องน้ำพอเลี้ยวหัวเข้าไปก็เจอรถกระบะคันนั้นแหละจอดอยู่ เห็นสองผัวเมียนั่งกินอะไรอยู่ในรถ คงซื้อจากเซเว่นพี่จินแกว่าแกยังคาใจไงแกก็จอดใกล้ๆแล้วเดินเข้าไปถามเลย ว่าทำไม ถึงให้เด็กเล็กๆอ่ะขึ้นไปนั่งบนหลังคารถสองผัวเมียก็ว่า เด็กแต่ไหนเขาไม่ได้มีเด็กมาด้วยไปเยี่ยมคนป่วยที่โรงพยาบาลหาดใหญ่มากันทั้งสองคน พี่จินก็บอกเมื่อกี้อ่ะแกบิดรถตามบีบแตรใส่ด้วย คนขับรถกระบะก็บอกจำได้แต่แกกลัวว่าเป็นโจรเลยเร่งหนี พอเห็นพี่จินเร่งตามพี่จินบอกว่าที่เร่งตามเพราะว่าเห็นว่ามีเด็กเล็กๆนั่งอยู่บนหลังคารถนั่นแหละเลยจะบอกให้เอาลงเพราะแกกลัวเด็กตกลงมาตาย คนขับรถกระบะก็ยืนยันว่าไม่มีเด็กที่ไหนเลย พี่จินเลยเอาพี่บ่าวมายืนยันอีกเสียงว่าเห็นกันสองคนเลยนะเด็กหันมายิ้มให้ด้วยใส่ชุดฟูฟู สองคนผัวเมียเขาก็มองหน้ากันคงไม่รู้เรื่องจริงๆอีกอย่างหากมีเด็กมาด้วยจริงๆก็คงเห็นตัวแล้ว พี่จินเลยลากพี่บ่าวออกมาแล้วก็ซิบคุยว่าสงสัยสองคนนั้นคงไม่รู้เรื่องจริงๆไอ้ที่เราเห็นนั่งมานั่นอ่ะคงไม่ใช่คนแล้วล่ะ เด็กที่ไหนมันจะนั่งได้ชิวบนหลังคารถที่วิ่งด้วยความเร็วสูงขนาดนั้นผีแน่ๆพี่จินว่า เรื่องที่สี่ เขาตะเกียนเขาตะเคียนเฮียน เขาตะเคียนเฮียน ถ้าใครนั่งรถขาขึ้นจากหาดใหญ่พอเลยสี่แยกคูหาที่อำเภอรัตภูมิมาหน่อยนึงจะเจอโค้งและมีสะพานข้ามคลองเล็กๆตรงจุดนั้นจะมีศาลนางตะเคียนตั้งอยู่ใครขับผ่านมักบีบแตรแสดงความเคารพ ในชีวิตการขับรถขึ้นลงชะอวดสงขลาของพี่จินกับพี่บ่าวเนี่ยผ่านที่ไรก็บีบแตรเคารพทุกครั้ง พี่จินบอกแต่ครั้งนี้พี่จินจำไม่เคยลืมคืนนั้นแกสองคนขึ้นมาจากหาดใหญ่ ก็เป็นเวลากลางคืนดึกแล้วด้วยรถไม่เยอะพี่จินกับพี่บ่าวก็เลยขับเคียงกันไปเรื่อยๆ คุยกันสัพเพเหระพอขับผ่านศาลนางตะเคียนก็บีบแตรแสดงความเคารพเหมือนทุกครั้งจู่ๆไม่รู้พี่บ่าวคิดอะไรเอ่ยมาว่าจิน มึงว่า นางตะเคียนสวยไหมวะ เอา กูก็ใช่รู้กันไม่เคยเห็นทีละแปลว่าไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเห็น กูเคยอ่านเจอในหนังสือเขาว่านางตะเคียนสวยอยากเห็นสักครั้งจังเอาพูดอย่างนี้ อะ อย่าปากเปตะ พึ่งขับผ่านศาลมานั้นโอ้ยกลัวไหลนางตะเคียนแกไม่ตามมาหลอกเลยเขตแกแล้ว พี่จินว่าพี่บ่าวก็พูดไปตามเป็นขำๆไป ว่านางตะเคียนไม่หลอกหรอกข้ามเขตก็คงจริง หรือยังไม่ถึงข่าวก็ไม่รู้นะพี่บ่าวก็ไม่ได้เจออะไรนะ หลังจากที่เอ่ยว่าเจออยากเจอนางตะเคียนในคืนนั้นแต่หลังจากนั้นมาอีกสัปดาห์แกก็ขับกลับจากหาดใหญ่ไปชะอวดอีกเหมือนเดิมคืนนั้นพระจันทร์เกือบเต็มดวง ข้างทางเลยไม่ได้มืดมากพอขับขับมาถึงศาลนางตะเคียนตรงเลยแยกคูหาพี่บ่าวนำหน้าพี่จินขับตามหลัง พี่จินว่าพอกำลังจะขับผ่านพี่จินก็แวบๆที่หางตาเหมือนเห็นใครไม่รู้ข้างศาลนางตะเคียนพี่จินก็แบบหันขวับไปมองเลย แกว่าแกเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มยืนนิ่งๆอยู่ข้างศาลแล้วเดินพลุบหายไปพี่จินว่าแกว่าแกก็ตกใจร้องเฮ้ย ลั่นถนนขนลุกขนพองรีบบิดรถแซงพี่บ่าวเลยจนพี่บ่าวแปลกใจรีบบิดตามเคียงข้างสอบถามพี่จินก็ไม่กล้าบอกว่าเห็นอะไรที่ศาลกลัวพี่บ่าวไม่สบายใจเลยปล่อยผ่านไปแต่พอวันกลับพี่บ่าวดันชวนพี่จินให้จอดรถที่ศาลก่อน พี่จินก็ว่าจะทำอะไรพี่บ่าวเลยเล่าให้ฟังว่าคืนวันที่กลับมาถึงบ้านแกอาบน้ำนอนแล้วไปฝันฝันทั้งสองคืนที่นอนบ้านเลยว่ามีหญิงสาวหน้าตาสวยมากนุ่งห่มชุดสบายแดงโจงกระเบนสีเลือด มายืนข้างที่แกนอนแล้วถลกโจงกระเบนขึ้นไปที่แข้ง แล้วก็เอาเท้าเหยียบมาที่คอแก สวยก็จริงแต่ตาดุมากไม่พูดอะไรด้วยเหยียบอย่างเดียว ในฝันพี่บ่าวก็ดิ้นหนีจนตื่นพอคืนที่สองก็มาอีกใส่ชุดเดิมแต่มาในเวอร์ชั่นแก่มาก ผมขาวยาวถึงกลางหลังเนื้อหนังเหี่ยวย่นไม่มีความสวยเลยมาถึงก็ไม่ได้พูดอะไรเหมือนเดิมพี่บ่าวมาเดินเดิน รอบตัวพี่บ่าว แล้วเอาเท้าลูบหน้าพี่บ่าวเล่นในฝันพี่บ่าวก็กลัวว่าในฝันทำไมตัวกลัวตัวเกร็งเหมือนเจอจริงๆขนาดนั้นไม่รู้ ตื่นมาเลยเอาไปเล่าให้ปู่ย่าฟังว่าเจอคนนุ่งสบายแดงเข้ามาเข้าฝันสองคืนแล้วและทำร้ายด้วยการเอาเท้าเหยียบคอและลูบหน้าปู่ย่าก็ว่าเคยไปปากเสียหรือทำอะไรไว้ไหม ที่เกี่ยวกับพวกศาลข้างทางเพราะขับรถกันบ่อย พี่บ่าวนั่งนึกแล้วก็นึกได้ว่ามีแค่เรื่องเดียวคือเรื่องที่เอ่ยว่าอยากเห็นนางตะเคียนที่ศาลนางตะเคียนเลยแยกคูหามา ปู่ย่าเลยบอกว่านั่นแหละไปพูดใส่ว่าอยากเจอเหมือนพี่บ่าวไปท้าทายเขาเลยมาเข้าฝันให้เห็นปู่ย่าไล่พี่บ่าวว่าตอนกลับให้แวะไปกราบขอขมาเสียไม่งั้นจะมาหาบ่อยๆ เหมาะเจาะเคราะห์ร้ายจะได้เจ็บได้ตายเอา พี่บ่าวเลยมาชวนพี่จินให้แวะจอดเพื่อกราบขอขมานั่นแหละ พอกราบขอขมาเสร็จก็กลับหาดใหญ่กันพี่จินพี่บ่าวไม่พูดอะไรเลยเงียบตลอดทางพอถึงห้องพักพี่จินก็เลยทำลายบรรยากาศความเงียบถามพี่บ่าวว่านางตะเคียนตรงแยกคูหาที่เห็นในฝันน่ะสวยแค่ไหนหน้าตาประมาณใครได้พี่บ่าวก็บอกคืนแรกที่มาเวอร์ชั่นสวยสาวสวยมากผิวเนียนงามหยดเลยคิ้วปากจมูกสมส่วนรูปร่างหน้าตาไม่มีที่ติ หน้าตาถ้าให้เทียบกับดาราก็หาเทียบไม่ได้เพราะสวยจนไม่รู้จะเอาใครมาเทียบคือสวยมากจริงๆนะ ส่วนคืนสองที่มาก็แก่งักน่ากลัวการเดินแข็งแรงแกแต่เดินตัวตรงไม่เหมือนคนแก่ทั่วๆไปสายตาที่แข็งก้าวในฝันทำเอาพี่บ่าวหนาวสะท้านแกว่าอย่างนั้น และนี่คือเรื่องเล่าจากพี่จินผู้ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้น ขึ้น ล่องหาดใหญ่ชะอวดตอนกลางคืนอยู่ประจำที่พี่แกเอามาเล่าให้ญาติญาติฟัง จบนะ โอ้ ใครมาใหม่ follow เราด้วยนะ